เดี๋ยวขบวนธรรมดาที่258นะครับจะ สับทางเข้าทาง ที่1นะครับทางหลักนะครับ ก่อนถึง ชุมทางหนองปลาดุกเพียงเล็กน้อย ขบวน258นะครับ สับทางนะครับเปลี่ยนทางนะครับ ก่อนที่จะจอด ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้เวลา ทำเวลาดีนะครับ ก็อาจจะต้องจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก เพื่อรอเวลาออก นานพอสมควรนะครับ นะครับสับทางเข้ามาแล้วนะครับ ภายในขบวนไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับตอนนี้ ทางซ้ายมือของขบวนเป็นสายสุพรรณนะครับรถไฟสายสุพรรณ นี่นะครับขบวนธรรมดาที่258นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ วันนี้ทำเวลาดีนะครับต้องจอด รอเวลาออกที่ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ คาดว่าหลายนาทีนะครับ ขบวนต้องจอด รอเวลาออกนะครับเพราะว่ามา ทำเวลาดีนะครับวันนี้ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกับขบวน รถธรรมดาที่ 258 ต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรี